สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวที่น่าสนใจของหุ้น CPF และแนวโน้มราคาในปัจจุบันของตัวบริษัท จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น CPF นะครับหรือว่าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ก็เป็นอีกหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ราคาตอนนี้คือยังไม่ไปไหนเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นหุ้นเล็กกาดเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงที่ผ่านมา แต่ล่าสุดนี้เองนะครับเมื่อวานนี้นะทางหุ้น CPF นะครับก็ได้มีการประกาศออกมาผ่านทางตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าเขาจะมีการอนุมัติโครงการซื้อหุ้นคืน เพื่อบริหารทางการเงินนะครับโดยวงเงินที่เขาจะมีการซื้อคืนเนี่ยก็คือไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท โดยที่จำนวนหุ้นที่จะมีการซื้อคืนนะครับก็คือจะซื้อคืนจำนวน สองร้อย ล้านหุ้น หรือคิดเป็น สองจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของตัวบริษัท สำหรับวิธีการซื้อหุ้นคืนของทางบริษัทนะครับก็จะเป็นการซื้อด้วยวิธีการจับคู่อัตโนมัติ ผ่านระบบซื้อขายของทางตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะเริ่มมีการซื้อหุ้นคืนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือคิดเป็นประมาณ หก เดือนนะครับที่ทางบริษัทจะมีการซื้อหุ้นคืนนะครับจำนวน สองร้อย ล้านหุ้นนะครับด้วยวงเงินไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท และนอกจากนี้แล้วนะครับทางหุ้น CPF ก็ได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัทย่อยใหม่ขึ้นมาอีก สอง บริษัทนะครับซึ่งก็ได้แก่บริษัท CPF Food Network จำกัดนะครับโดยที่ลักษณะธุรกิจก็คือเป็นธุรกิจการค้าระหว่างประเทศนะครับที่มีทุนจดทะเบียนอยู่ที่ ห้า ล้านบาท ซึ่งในส่วนของโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะครับก็จะเป็นบริษัท CPF Trading จำกัดนะครับที่ถืออยู่ที่สัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแหล่งที่มาของเงินทุนที่มีการมาจัดตั้งบริษัทตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระแสเงินสดของกลุ่ม CPF ส่วนอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่มีการจัดตั้งขึ้นมานั่นก็คือบริษัท ซี พี Norfolk India Private Limited ซึ่งลักษณะธุรกิจก็จะเป็นธุรกิจอาหารแปรรูปนะครับซึ่งก็จะมีการจดทะเบียนที่ประเทศอินเดียนะโดยทุนจดทะเบียนก็คือ แปดสิบ ล้านรูปีนะครับซึ่ง CPF จะถืออยู่ที่สัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ Norfolk Food Private Limited นะครับจะถืออยู่ที่สัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแหล่งเงินทุนที่นำไปลงทุนนะครับก็จะเป็นกระแสเงินสดของกลุ่ม CPF นี่ก็คือข่าวล่าสุดของทางหุ้น CPF นะครับที่ได้มีการชี้แจงออกมาผ่านทางตลาดหลักทรัพย์ ที่น่าสนใจเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของการประกาศซื้อหุ้นคืน โดยที่สาเหตุที่เขาจะมีการซื้อหุ้นคืนนะครับก็เนื่องจากว่าเขามองว่าราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ณตอนนี้นะครับมันต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี หรือว่า book value นะครับซึ่งภายหลังการซื้อหุ้นคืน จะทำให้อัตราผลตอบแทนของส่วนผู้ถือหุ้นหรือ อาร์ โอ อี และกำไรต่อหุ้นนะครับก็จะปรับตัวสูงขึ้น เพราะว่าจำนวนหุ้นมันจะลดลง และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ากำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาต่อหุ้นของหุ้น CPF เนี่ยน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ในขณะที่ค่า พี อี ในปัจจุบันของหุ้น CPF นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สิบ เท่ากว่าๆ ก็ถือว่าค่า พี อี ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ไม่ถือว่าสูง แต่ก็ไม่ถือว่าต่ำมากนะครับ ก็อยู่ในระดับที่ดูมีความน่าสนใจอยู่นั่นเองนะครับสำหรับราคาของหุ้น CPF ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบสามบาท แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น ทีนี้เรามาดูมุมมองราคาของหุ้น CPF ในกราฟเทคนิคนะครับ แล้วก็จะพบว่าแนวโน้มราคาในกราฟรายวันนะครับ ณ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นขาลง แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นขาลงที่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เพราะก่อนหน้านั้นราคาของตัวบริษัทก็มีการปรับตัวขึ้นไปยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะยืนเหนือแบบแข็งแกร่งได้นะครับ ก็มีแรงเทขายออกมา สุดท้ายราคาก็หลุดตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันลงมา กลายเป็นขาลงในปัจจุบันนั่นเอง เราจะพบว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคาของหุ้น CPF ในปัจจุบันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม บาทกว่าๆ ไปหาประมาณ ยี่สิบหก บาทถึง ยี่สิบเจ็ด บาทโดยประมาณ ดังนั้นณตอนนี้เราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้นก็ลงมาหาแนวรับสำคัญพอดีเลยนะครับ ในขณะที่เส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ลงมาอยู่ในโซน Oversold แล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นมาด้วย ก็มองว่าในระยะสั้นนะครับ ก็ดูมีความน่าสนใจที่หลังจากนี้ไป ราคาของหุ้น CPF นะครับ น่าจะมีการปรับตัวขึ้นมาได้นะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟรายสัปดาห์ เราก็จะเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวราคาใหญ่ๆของเขานะครับ ก็ยังคงเป็นภาพเดิมนะ นั่นก็คือกรอบประมาณ ยี่สิบสอง บาทไปหา สามสิบสาม บาทกว่าๆโดยประมาณนะครับ ซึ่งถ้าเราดูโดยภาพรวมเราก็จะเห็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวภาพใหญ่ๆของหุ้น CPF จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง บาทไปหา สามสิบสาม บาท จะมีเป็นบางปีนะครับ ที่ราคาก็หลุดแนวรับสำคัญนะ อย่างช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดหนักๆช่วงนั้นนะครับ ราคาก็มีแรงเทขายออกมาจนหลุดตรงแนวรับสำคัญ แต่หลังจากนั้นนะครับ ราคาก็สามารถที่จะ rebound กลับขึ้นมาแล้วก็อยู่ในกรอบเดิมๆของเขาได้นะ อ่ะ แต่ว่าในรอบนี้อาจจะได้รับอานิสงส์จากการซื้อหุ้นคืนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน และก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ